สาม ภัททิยกาลิโคทายปุตตะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระภัททิยกาลิโคทายบุตรเถระ พระภัททิยกาลิโคทายบุตรเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ประชุมชนทั้งปวงเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้มีพระทัยประกอบด้วยเมตตา เป็นพระมหามุนีผู้ทรงเป็นผู้นำชั้นเลิศของสัตว์โลกทั้งปวง ห้าสิบห้า ชนทั้งปวงย่อมถวายอามิส คือสัตตุก้อนสัตตุผงน้ำและข้าวแด่พระศาสดา และในหมู่สงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญอย่างยอดเยี่ยม ห้าสิบหกแม้ข้าพเจ้าก็จะนิมนต์พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด และสงฆ์ผู้ยอดเยี่ยมถวายทานแด่พระผู้มีพระภาค ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพ ผู้คงที่ ห้าสิบเจ็ด และข้าพเจ้าก็ส่งคนไปให้นิมนต์พระตถาคต และภิกษุสงฆ์ทั้งสิ้น ผู้เป็นนาบุญอย่างยอดเยี่ยม ห้าสิบแปดข้าพเจ้าจัดตั้งบัลลังก์ทอง หนึ่งหมื่นตัว ลาดด้วยเครื่องลาดผ้าโกเชาผืนใหญ่ มีขนยาวด้วยเครื่องลาดลายดอกไม้ยัดด้วยนุ่น และด้วยผ้าเปลือกไม้และผ้าฝ้าย เป็นอาสนะที่ควรค่ามากสมควรแก่พระพุทธเจ้า ห้าสิบเก้าพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพ ผู้องอาจกว่านรชน มีหมู่ภิกษุห้อมล้อมเสด็จเข้ามาใกล้ประตูของข้าพเจ้า หกสิบ ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดีได้ต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของโลก มีพระยศแล้วนำเสด็จมาเรือนของตน หกสิบเอ็ดข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ได้อังคาสภิกษุแสนรูป และพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกจนอิ่มหนำด้วยข้าวชั้นดี หกสิบสอง พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุแล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า หกสิบสาม เราจักพยากรณ์ผู้ที่ถวายอาสนะทองคำ ลาดด้วยผ้าขนสัตว์ ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด หกสิบสี่ เขาจักครองเทวสมบัติมีเหล่านางเทพอัปสรห้อมล้อมเสวยสมบัติอยู่เจ็ดสิบสี่ชาติ หกสิบหก เขาจักเป็นผู้มีตระกูลสูงในภพกำเนิดทั้งปวง ภายหลังเขาถูกกุศลมูลตักเตือนจึงบวช มีนามว่าภัททิยะ เป็นสาวกของพระศาสดา หกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าเป็นผู้หมั่นประกอบวิเวก อาศัยอยู่ในเสนาสนะที่สงัด ผลทั้งปวงข้าพเจ้าบรรลุแล้ว วันนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้สละกิเลสได้แล้ว หกสิบแปด พระผู้มีพระภาคผู้เป็นสัพพัญญูผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ทรงทราบคุณสมบัติทั้งปวงของข้าพเจ้าแล้ว ประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุแล้ว ทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ หกสิบเก้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระภัททิยะ กาลิโคทายปุตตะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ภัททิยกาลิโคทายปุตตะเถราปทานที่สามจบ